สวัสดีครับ คลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะลอง VS เสียงท่อนะครับ ระหว่าง นะไส้ประมาณสัก 2.5 นะครับอ๋อคอโทษที คอประมาณ 2.5 นะฮะปลาย AR นะครับตัวนี้ ปล่อยโล่งมีแคทไหมฮะ มีแคทข้างในไหมตรงเนี้ย มีใช่ไหมโอเค ปลาย AR ใส่แคทนะครับตัวนี้ ขนาดคอ 2.5 นะครับเราจะ VS กับตัว อาคานะฮะเป็นปลายท่อคู่ออกสองข้างนะครับมีข้างหนึ่งออกตรงแล้วก็ข้างหนึ่งต่อออกไปนะฮะ อันนี้มีแคททั้งคู่นะครับตัวนี้ด้านในจะมีแคทอยู่ทั้งคู่เลย นะทางซ้ายทางขวานะครับเอาละเดี๋ยวเราจะ VS เสียงกันนะว่า เปรียบเทียบเสียงแล้วเนี่ยนะมันจะเร้าใจกันสักแค่ไหนนะครับทั้งสองตัวนี้นะโอเค เดี๋ยวเริ่มจาก ตัว ท่อคู่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้สตาร์ท ไว้นานนะก็เดี๋ยวลองฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ จากที่ลองนะฮะ เสียง AR เนี่ยก็จะเป็นท่อที่ไม่ได้อุดแคทเยอะนะครับก็จะโล่งๆแล้วก็เสียงโป้งๆกว่านะส่วนตัวนั้นผมอุดแคทไปเยอะนะครับเสียงจะประมาณนี้นะครับเอาล่ะ VS ให้ฟังนะเปรียบเทียบเสียงให้ฟังนะครับถ้าตัวนี้ถอดแคทก็อาจจะลั่นกว่านี้นะครับประมาณนี้ขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปนี้สวัสดีครับ